วันนี้นุ่นพาทำเมนูข้าวบริยานีปานีนะคะ หรือว่า ข้าวหมกปานีค่ะ วิธีการแรกก็ใส่น้ำมันมัสตาร์ดแล้วก็นำปานีไป จี่กับกระทะให้มันสุกค่ะ ก็จี่ไปเรื่อยๆนะคะ นุ่นจะโรยเนยใสไปนิดนึงค่ะ ใครไม่โรยก็ได้ พลิกกลับไปกลับมาค่ะ จนสุกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ครบทุกด้านหรอกค่ะ สุกบ้างไม่สุกบ้าง นะ เพราะว่าปลานีเขาสุกมาแล้ว แล้วก็พักไว้นะคะ ขั้นตอนต่อมาก็เอาหม้อแรงดันมา ตั้งไฟใส่เนยใสค่ะ ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ใส่เครื่องเทศลงไปก็จะมี เม็ดยี่หร่า พริกไทยดำ กะวานเขียว กานพลู ใบกะวาน อบเชยก้านนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็ ผัดให้สุกค่ะ ใส่หอมแขกลงไปนะคะ นุ่นใช้1หัว ผัดให้หอมแขกสุกเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่พริกเขียว แครอท หั่นเต๋าเล็กๆนะคะ ถั่วฝักยาว นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใครมีถั่วลันเตาสีเขียวนะคะ ก็นำมาใส่ด้วยก็จะดีมาก แต่นุ่นไม่มี ผัดให้ผักสุกประมาณ2นาทีค่ะ ใส่เกลือ ดอกเกลือก็ได้ เกลือสมุทรก็ได้ เกลือชมพูก็ได้นะคะ กะรัมมาซาล่าค่ะ ผักชีสด ใครมีสะระแหน่ก็ใส่สะระแหน่ลงไป แต่นุ่นไม่มีนุ่นก็ไม่ใส่ค่ะ จากนั้นก็นำปานีที่เราทอดไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกค่ะมาใส่ ใส่ข้าวบาสมาติที่เราแช่น้ำไว้ 30 นาทีค่ะ ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปให้น้ำเปล่าเสมอกับ แกงของเรานะคะ เสมอกับเนี่ยค่ะ ดูตามนุ่นเลย นะคะ เสมอกับเนื้อปานีเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาใช้ไฟกลาง ให้หม้อแรงดันดัน2ครั้ง 1-2 ครั้งนะคะ เนาะ เมื่อดัน 1-2 ครั้งแล้วอย่าเพิ่งเปิดฝานะ ให้มันอัง เม็ดข้าวอยู่ในนั้นนะคะ ให้มันอังอยู่ในนั้นเลย จนไม่มีเสียงแล้วค่อยเปิดฝา แต่นุ่นเปิดก่อนเพราะว่า เพื่อให้ทุกคนดูอะค่ะ เมื่อออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่านุ่นไม่เปิดฝาเลยนะ เม็ดมันก็จะงอน เม็ดจะสวยกว่านี้ จะดีกว่านี้นะคะ อันนี้คือเปิดฝาแล้วยังดี นะ ก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลย ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เม็ดเรียงสวย เพราะว่าเราใส่น้ำพอดี เม็ดข้าวก็จะยังไม่นุ่มมาก เพราะว่านุ่นรีบเปิดฝานะคะ แต่ก็ไม่แข็งก็ยังนิ่มอยู่ นะ อันนี้เสิร์ฟของเด็กนะคะ ของเนลิน เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยค่ะ ละมุน หอมเนยใส นุ่นก็จะโรยเนยใสไปด้วยเวลากินนะคะ เสิร์ฟร้อนๆ เนยใสความละมุนของเนยใสมันก็จะละลาย นะคะ เด็กชอบมากเลยเมนูนี้ กินดีมาก เจริญอาหารมาก แล้วก็มีประโยชน์มากๆ